ห้าพันนะ ให้ความรู้ผิดๆอีกแล้ว มามามา จ่ายหน่อยนะมาแล้วต้องจ่ายนะเออผู้หญิง โอ้ อะได้อะไรนะโพเหรอไบโพ อันนี้ซอสไบโพล่ากินแล้วตอนนี้ โอ้โห นี่ซื้อโอ้จะเป็น รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดู เพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวาย ซ้อเอกขอเตือนนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วจ้าซ้อเอ๋ชะนีอินดี้ V สอง นั่นเองนะ ช่องความบันเทิงที่มีให้มากกว่าความสนุกช่องที่เปลี่ยนความฮาเป็นการสร้างรายได้ วันนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราอยู่กับ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นั่นเองนะ วันนี้มากับเกม Day of Dead นะ จากค่าย Pragmatic Play ใครสนใจก็สามารถเข้ามาตำกันได้เลยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นความมันกันเลยดีกว่า อยากซื้อสปินใน bet ร้อย สองร้อยและสามร้อย เป็นการเข้าเล่นครั้งแรกอีกหนึ่งเกมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า bet หนึ่งร้อยนะซื้อฟรีสปินหนึ่งหมื่นบาทนั่นเอง ไปจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าซื้อ bet ไหนคุ้มกว่ากันนะ scatter สามตัวนะ ง่ายๆ ไปจ้า รี วายมาก่อนแล้ว เออ ยืนแอคอาร์ตสมาร์ทแมวอยู่นั่นนะอ่ะวายเลื่อนไป เออ จ่ายไหมเออ มันต้องแบบนี้มันต้องอย่างนี้ อ่ะ ไปก่อนนี่วายโอ้โหแต่แนวแต่แนว ว่าไงว่าไง โอ้โห วายมาช่องแรกขนาดนี้นะยังไม่จ่าย ตายแล้ว ปึ๊บมาช่องสามมา โอ้โห แล้วไม่ช่องแรก เออ คอยมีลุ้นโอ้ย ยุมหัวตัวเองได้ไหมยุมหัวตัวเองได้ไหม โอ้โหคือจริง คือยืนแอคจริง เออ ให้มันมาหน่อย โอ้โห มาที่
เพื่อ
เอา
เพื่อ
โอ้โห ของแท้เลย ไม่รู้จะลุ้นตอนไหนก่อนเนี่ย ไม่รู้จะลุ้นตอนไหนก่อนเนี่ย
เพื่อ
เออ อ่ะ มา เรามาที่ bet สองร้อยเดียว หนึ่งร้อยไม่ work ขอสองร้อยเลยกัน สองหมื่นไป scatter สามตัวนะ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า อ้าย จ่ายนะ ฮึดฮึด ว่าไงช่องแรก ช่องสอง โอ้โห มา มา เออ ได้อยู่ อันนึงนิดนึงก็เอา เอาสี่ร้อยก็เอา ไปก่อน ไปก่อน เออ ได้ผู้ชาย ได้ผู้ชาย มา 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 ชึบ วายมาแล้วนะ ช่องสาม จะเป็นผลไหม จะทำงานไม่ไหว เออ ได้กีตาร์มาก่อน เออ ตะแนว ตะแนวไปก่อนนะ อะไรวะเนี่ย สองหมื่นได้สองพัน โอ้โห โอ้โห ขออีกที ถ้าไม่จ่ายก็จะไปละ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ฟรีดีวีโอ้ไม่ใช่ซื้อ <laughs> ตกใจอะไร เออ กดซื้อมันก็ต้องเข้าอยู่แล้วป่ะ scatter เออ หลุดรั่วหมดแล้วจะเสียตังค์ ใครที่สนใจอยากเข้าทำกำไรแบบนี้นะ หรือใครอยากจะเข้าเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ที่ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นั่นเองนะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้ว ปักหมุดไว้ทุกคนแล้วเรียบร้อยเข้าไปตำเข้าไปปังกันได้นะ มีเกมให้เลือกเล่นหลากหลายเกมเลยทีเดียวเชียว ว้าว วายมาแล้วแล้ว เอ้ย โอ้โห นึกว่าจะได้ช่องสุดท้ายด้วย ไม่ได้ ไปช่องสองเลื่อนไปเลื่อนไป อ่า ได้อยู่ อันนี้อะไรเขย่าเขย่าเขาเรียกอะไร อังกะลุง <laughs> ไม่ใช่ เขาเรียกอะไร
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ห้าพันนะ ให้ความรู้ผิดๆอีกแล้ว มามามา จ่ายหน่อยนะมาแล้วต้องจ่ายนะ เออ ผู้หญิง โอ้ อะ ได้อะไรนะ โพเหรอ ไบโพ อันนี้ซอไบโพล่ากินแล้วตอนนี้ โอ้โห นี่ซื้อนะ โอ้จะเป็นคำสั่งเฮ้ย เราไม่ยอมยังไม่ได้กำไรลด bet ลงมา ขอ bet ร้อย เออ ดูสิ มันจะสักแค่ไหน ยังไม่ได้กำไรไม่ยอมเลิกนะ ไม่หมดไม่เลิกด้วย เดี๋ยวก็ตกใจอีก scatter มา มาแล้ว ปึ้ง ปึ้ง โอ้ย ยังไง อ่า อ่า มันต้องอย่างงี้ เออ พันห้า ซื้อไปหนึ่งหมื่นนะ <laughs> ซื้อแล้วซื้อซ้ำนำกลับมาซื้อใหม่ โอ้โห แล้วไปอยู่อะไรช่องสอง ช่องสาม แก่เอ้ย หมา ผู้หญิง โอ้ย ช่องแรก เอ้ย ผู้หญิงคนละคนไม่เอาคนนี้ จ่ายอยู่ นิดนึง จ่ายอยู่ เออ
قاطعوا هؤلاء عيال الحرام الفتارين اللي بيحاربوا الاسلام، بيحاربوا النبي.
โอเค ในเมื่อไม่จ่าย
هؤلاء
ฉันก็จะไม่ฝืนนะ
هذا الزلمة.
กับเกมเนี้ย Day of Dead นั่นเองนะ จากค่าย Pragmatic Play ใครอยากเล่นเกมไหนนะ สามารถเข้าไปหาเล่นก็ได้นะที่ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะจ๊ะ วันนี้นะ ซ้อเอ๋ชะนีอินดี้ V สอง นั่นเองนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปของซ้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมเม้นมานะว่าซ้อบวกแล้วหรือยัง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ซ้อเหนื่อยไงไม่รู้อะเพลียๆ ขาแข้งละลายไม่รู้ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า